สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะกับดิฉันชนกพรโพธิสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์ทางสวทมหาสารคามแห่งนี้นะคะทั้งคลื่น เอ เอ็ม ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะซึ่งท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็จะมาประชาสัมพันธ์และออกอากาศให้ท่านได้ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจพร้อมทั้งมอบหมายให้ส่วนราชการนำเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นกิจกรรมสำคัญของจังหวัดมาเผยแพร่ผ่านทางรายการนี้และนอกจากนี้นะคะรายการนี้ยังได้บันทึกเทปรายการไปออกอากาศทางเคเบิลทีวีและสถานีวิทยุชุมชนที่ท่านติดตามรับฟังกันอยู่ตลอดจนสถานีคลื่นหลักของจังหวัดมหาสารคามวันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะที่จังหวัดมหาสารคามจะได้พร้อมใจกันจัดงานเนื่องในวโรกาสสำคัญหนึ่งร้อยพระชนษาสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งก็จะมีกิจกรรมสำคัญจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้และในวันนี้จึงเป็นที่มาของการประชาสัมพันธ์ผ่านรายการนี้โดยท่านผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามผู้อำนวยการชูชาติราชจันทร์จะมาให้ข้อมูลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้ผอ.ได้เล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าความสำคัญที่ทำไมรัฐบาลจึงได้จัดให้มีกิจกรรมเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยพระชนษาของสมเด็จพระสังฆราชขึ้นคะ
ครับผมขออนุญาตเรียนในเรื่องของโครงสร้างของสิ่งที่เป็น สถาบันหลักของชาติไทยเราซึ่งประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในส่วนของ
ค่ะ
สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เราทรงทราบอยู่แล้วนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์ประมุขทีนี้ในส่วนของสถาบันอีกสถาบันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธซึ่งเป็นหลักของจิตใจของเราเลยก็คือสมเด็จพระสังฆราชนะครับพระองค์ทรงเป็นประมุขของศาสนาพุทธของเราทีนี้ในส่วนของ ปีนี้นะครับ พระองค์ทรงมีพระชันษาครบหนึ่งร้อยปีในวันที่สามตุลาคมที่จะถึงนี้
ค่ะ
ในส่วนของพระองค์ท่านนะครับผมเรียนประวัติคร่าวๆนิดนึงว่าเดิมท่านชื่อเจริญสกุลคชวัฒน์ท่านเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเสร็จแล้วพระองค์ทรงเป็น
อืม
สังฆราชองค์ที่สิบเก้าของสยามประเทศเรานะครับเสร็จแล้ว ไม่มีองค์ใดที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีเลยนะครับ
อายุท่านยืนมากเลย
ครับเป็น พระองค์เป็นองค์แรกรูปแรกที่มีหนึ่งร้อยชันษาเพราะนั้นในวาระนี้ที่เป็นวาระสำคัญนะครับทั่วทั้งประเทศเลยรัฐบาลก็ถือว่าเป็นวาระที่สำคัญที่ต้องเฉลิมฉลองในวาระนี้แล้วก็ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ เป็นผู้สนองงานในเรื่องของสถาบันทางสามสถาบันหลักนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยได้มีโครงการที่จะเชิญชวนชาวพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศจัดงานเฉลิมฉลองวาระนี้ในวันที่ สิบเก้า นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนคือช่วงเดือนนี้ไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และนอกเหนือจากนั้นก็สามารถที่จะจัดต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนี้ได้นะครับ
ค่ะ เหมือนอย่างเช่นตอนนี้ที่รัฐบาลกำลังรณรงค์แล้วก็เชิญชวนให้ส่วนราชการอาคารบ้านเรือนพร้อมใจกันประดับธงตราสัญลักษณ์ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะคะแล้วก็ธงตราสัญลักษณ์ที่ประดับเนี่ยก็ประดับไปได้จนถึงสิ้นปี
ครับ ใช่ครับ
ค่ะพร้อมกันนี้ก็ยังมีการจัดกิจกรรมซึ่งจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเมื่อสักครู่ได้เกริ่นไว้จะจัดวันที่หนึ่งตุลา
ครับในส่วนของจังหวัดสารคามโดยรวมนะครับขออนุญาตเรียนว่าทางกรมการศาสนาได้ขอประทานสมเด็จ ขอประทานพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระสังฆราชมาช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ทรงประทานไปพร้อมกันทั่ว ทั้งประเทศในทุกอำเภอนะครับจังหวัดสารคามก็ได้มา สิบสาม อำเภอด้วยกันทีนี้ตอนนี้นะครับ ช่วงทุกอำเภอนี่ทางการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุทางกรมมอบหมายว่าช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ขอให้อำเภอที่เป็นที่ตั้งของพระบรมสารีริกธาตุได้อัญเชิญไปยังตำบลต่างๆให้ครบ ทุกตำบลในจังหวัดซึ่งมีหนึ่งร้อยสามสิบสามตำบลให้ชาวพุทธในตำบลได้มีโอกาสกราบสักการะกราบไหว้ขอพรแล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินการผลการดำเนินการหลังจากที่เราได้ ดำเนินการไปพี่น้องชาวพุทธเรานะครับในเขตตำบลทุกตำบลจังหวัดสารคามชื่นชมบารมีแล้วก็ได้ถือว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นพระบรมสารีริกธาตุใกล้ๆนะครับแล้วได้ฟังเรื่องของประวัติพระ พระสังฆราชนะครับในช่วงนี้ก็ในวันที่หนึ่งนะครับจังหวัดก็ถือว่าเป็นการเริ่มศักราชที่จะก้าวเข้าไปสู่ปีงบประมาณทางภาครัฐเช่นกันก็เลยถือวาระนี้ให้
ค่ะ
พวกเราชาวมหาสารคามร่วมกันทำบุญตักบาตรพร้อมกันทั้ง สิบสาม อำเภอนะครับแล้วก็ในตัวจังหวัดนี้จัดที่วัดศรีสวัสดิ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสารคามของเรา
อืม ค่ะส่วนอำเภอต่างๆก็สามารถกำหนดจัดได้ในพื้นที่ของวัดที่ตัวเองได้จัดเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับโดย เรากำหนดว่าช่วง ยี่สิบเก้า กันยายนไปถึง สาม ตุลาคมนี้ในพื้นที่อำเภอสามารถจัดได้ตามความเหมาะสมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยกตัวอย่างเช่นวัด กลางโกสุมพิสัยนะครับเป็นที่ตั้งของพระบรมสารีริกธาตุวัดพยัคฆภูมิวรารามที่อำเภอพยัคฆ์นะครับวัดนาดูนพัฒนารามที่
อำเภอนาดูน
อำเภอนาดูนนะครับก็จะเป็นอำเภอ
เป็นเป็นวัด
เป็นวัดใหญ่ๆที่ประจำอำเภอนะครับ
ค่ะทีนี้กิจกรรมที่ทางจังหวัดมหาสารคามจะมาจัดที่วันที่หนึ่งตุลาที่วัดศรีสวัสดิ์นอกจากแต่เช้าก็คือทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้า
ครับ หกโมงนี้พี่น้องชาวพุทธเราควรที่จะเตรียม
ไปถึงแล้ว
ข้าวสารอาหารแห้งพร้อมกับภัตตาหารที่จะถวายพระคุณเจ้านะครับโดยทางจังหวัดได้นิมนต์พระคุณเจ้าจำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดรูปนะครับมารับบิณฑบาตแล้วก็มาฉันภัตตาหารเช้าที่วัดศรีสวัสดิ์เลย
ค่ะ อืม ค่ะนอกจากทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ที่วัดศรีสวัสดิ์แล้วจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
กิจกรรมที่เป็นไฮไลท์อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดมหาชัยไปประดิษฐานที่วัดศรีสวัสดิ์เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวคุ้มวัดศรีสวัสดิ์และใกล้เคียงได้มีโอกาสกราบสักการะขอพรด้วยแล้วนอกจากเหนือจากนั้นเราก็ยังมีการจัดนิทรรศการประวัติของสมเด็จพระสังฆราชโดยทางวัดพิสิทธิ์ซึ่งเป็นที่ตั้งเรื่องของมหาลัยสงฆ์นี้ไปในเรื่องของการนำพระประวัตินะครับพระกรณียกิจต่างๆให้พี่น้องชาวพุทธเราได้ชื่นชมได้ศึกษา
อืม อืม ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะพุทธศาสนิกชนของจังหวัดมหาสารคามหรือท่านที่ติดตามรับฟังรับชมรายการนี้อยู่อยากจะเข้ามาร่วมในกิจกรรมการทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชก็สามารถมาร่วมกันกับกิจกรรมนี้ได้ทีนี้ก็ไม่เฉพาะแต่วันที่หนึ่งที่เราจะจัดกิจกรรมใช่ไหมคะอย่างที่ได้บอกไปจนถึงสิ้นปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลย
ก็เรียนเชิญว่าทางส่วนราชการก็ดีทางคณะสงฆ์ทางวัดต่างๆก็ดีตอนนี้ทางจังหวัดได้มีหนังสือขอความเมตตาให้พระคุณเจ้าจัดกิจกรรมอะไรก็ได้ก็ถือว่าเป็นวาระที่จะเฉลิมฉลองไปพร้อมกันกับภาครัฐเลยก็ใส่
อืม
ว่าเป็นโครงการสมมุติกับโครงการที่เขากำลังดำเนินการหนึ่งคือทอดเทียนโฮมฉลองพระชันษาร้อยปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แค่นี้ก็พอนะครับก็จะได้เป็นการร่วมเฉลิมฉลองในส่วนที่พี่น้องที่
อืม
อยู่บ้านก็หาตราสัญลักษณ์ซึ่งเป็นธงตอนนี้ทางร้านต่างๆเขาก็มีจำหน่ายแล้วนะครับก็ประดับธงตรงนี้มาเพราะเราเองในฐานะเป็นพุทธบุตรเป็นลูกของชาวพุทธก็น่าที่จะถือวาระนี้แหละเฉลิมฉลองพระองค์ทรงเป็นประมุขของทางสงฆ์แล้วก็ทางจิตใจของพวกเราอยู่แล้วนะครับ
มีจำหน่ายแล้ว ค่ะ ตลอดจนวัดวาอารามต่างๆเนี่ยดิฉันเชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีพระบรมรูปของพระองค์แล้วก็มีธงตราสัญลักษณ์ของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยประดับ
ครับ
อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆอยู่ด้วยแล้วแหละ
ครับ ครับตอนนี้ในส่วนของมหาสารคามได้เริ่มประชาสัมพันธ์โดยทางท่านเจ้าคณะจังหวัดพระเทพสิทธาจารย์ทั้ง ท่านเจ้าคณะทางธรรมยุทธ์นะครับท่านก็ได้กำชับสั่งการในเรื่องของพระในปกครองวัดในปกครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทุกส่วนกำลัง เคลื่อนกันตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะ อย่างที่ผ่านมานะคะ ในช่วงของตั้งแต่ต้นเทศกาลเข้าพรรษาเป็นต้นมา เรามีกิจกรรมหนึ่งก็คืองดเหล้าเข้าพรรษา เราอาจจะบูรณาการกิจกรรมนี้ งดเหล้าเข้าพรรษาเพื่อถวายเป็นพระกุศลให้แด่สมเด็จพระสังฆราช ก็ถือว่าเป็นการทำความดีถวายแด่พระองค์ท่านด้วยนะคะ
ยิ่งดีเลยนะครับครับตอนนั้นยิ่งดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งขออนุญาตแจ้งข่าวไปในวันที่สิบสองตุลาคมได้ นิมนต์ทาง วัดทุกวัดนะครับท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดได้ นำเทียนไปทอดเทียนโฮมหรือทอดเทียนรวมกันที่ศาลาปฏิบัติพระธาตุนาดูน
อืม สิบสอง ตุลาคม
สิบสองตุลาคมนะครับ
สิบสาม ตุลา
สิบสองตุลาคมนะครับ
สิบสอง ตุลาที่วัดพระบรมธาตุนาดูน
ที่ศาลาปฏิบัติธรรมที่บริเวณพระบรมธาตุนาดูน
อ๋อค่ะ
ได้นิมนต์ขอความเมตตาจากทุกวัดในมหาสารคามไป ร่วมรับฟังการแสดงธรรมของ ท่านเจ้าคณะจังหวัดเกี่ยวกับพระประวัติของสมเด็จพระสังฆราชท่าน เจ้าคณะธรรมยุทธ์นะครับท่านก็จะนำปฏิบัติธรรมแล้วทุกคนที่ไปอยู่นั้นก็จะร่วมทำวัดเย็นพร้อมกัน
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็กราบพระสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาไว้ที่มหาสารคามสิบสามอำเภอพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญ
แล้วในวันที่ สิบสอง ตุลาที่บอกว่าจะมีการจัดตุ้ม เทียนโฮม
ครับ
เริ่มแต่กี่โมงคะ
เริ่มตอนบ่ายเป็นต้นไปตั้งแต่สิบสามนาฬิกาครับ
อ๋อแดดร่มลมตกนะปฏิบัติธรรมตอนช่วงเย็น
ครับ เพราะวันนั้นเป็นวันพระเป็นวันพระเกือบวันสุดท้ายแล้วเพราะวันสิบเก้าตุลาคมนี้ออกพรรษานะครับ
ก็ออกพรรษา ค่ะ เอามีกิจกรรมเลยนะคะ กิจกรรมที่จังหวัดกำลังรณรงค์ก็คือทำบุญตักบาตรในวันพระ ก็ถือโอกาสนี้ร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย พระชนษาสมเด็จพระสังฆราชก็ได้
ครับ ส่วนที่ทางสำนักพระพุทธกำลังดำเนินการอยู่ก็ไปทุกอำเภอแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพุทธสมาคม ยุวพุทธิกสมาคมก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ขอความร่วมมือว่าให้ท่านได้เล่าเรื่องของพระประวัติของสมเด็จพระสังฆราชไปด้วยตอนนี้กำลังบูรณาการกันอยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้เห็นในเรื่องของทางส่วนราชการก็ขอความร่วมมือกับตราสัญลักษณ์ที่เป็นเข็มกลัดใช่ไหมครับ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี แล้วก็เป็นการน้อมนำในสิ่งที่พระองค์ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อประเทศและก็ ศาสนา ก็จะมีการจัดทำเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติในการจัดพิธีมังคลาภิเษก แล้วก็จำหน่ายเข็มที่ระลึกฉลองพระชนษา หนึ่งร้อย ปี ซึ่งเข็มที่ระลึกนี้นะคะ เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานในพิธีมังคลาภิเษกที่พระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเข็มนี้นะคะ มีจัดจำหน่ายในราคาเข็มละ สามร้อย บาท
ครับ
ซึ่งทราบว่าในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมจะนำไปจำหน่ายที่วัดศรีสวัสดิ์ด้วย
ไม่ไม่แพงก็เลยขอถือโอกาสนี้แหละครับจะไป ให้พี่น้องชาวพุทธเราได้เช่าบูชาเพื่อเป็น
อื ม
เป็นสิริมงคลผมว่าไม่มีอีกแล้วล่ะที่จะได้มีเข็มแบบนี้ไว้นะครับ
ค่ะ ใช่มีมีเข็มแล้วพร้อมกล่อง
ครับ
พร้อมกล่องอย่างดีนะคะ ก็จะนำมาจำหน่าย ส่วนท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อขอรายละเอียด แล้วก็มาสั่งซื้อได้ที่สำนักงานจังหวัดมหาสารคามที่ศาลากลางจังหวัด หรืออยากจะซื้ออย่างเร็วก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ ที่วัดศรีสวัสดิ์
ครับ
ค่ะ แล้วกิจกรรมที่วัดศรีสวัสดิ์ที่เราจัดขึ้น อยากจะขอความร่วมมือพุทธศาสนิกชนยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องชาวพุทธในเขตเทศบาลเมืองหรือท่านได้ยินได้ฟังนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรโดยท่านได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งเตรียมจตุปัจจัยนะครับพอสมควรจำนวน
อืม
หนึ่งร้อยรูปหนึ่งร้อยเอ็ดรูปนี่แหละครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือท่านอาจจะเตรียมอาหารเป็นข้าวหวานเพื่อที่จะ
ค่ะ ถวายภัตตาหารอ๋อ
ถวายภัตตาหารเช้าก็คือการเราเลี้ยงพระ เช้าด้วยนะครับจังหันเช้านะครับเพื่อที่จะไหนก็นิมนต์ท่านมาแล้วก็โอกาสสำคัญก็ถือโอกาสนี้เลี้ยงพระซึ่งถือเป็นสิริมงคลท่าน ถือศีลมานะครับบำเพ็ญภาวนามาถึงช่วงท้ายๆจะจะออกพรรษาแล้วนะครับเพราะนั้นถ้าเราทำบุญกับพระที่ท่านได้เคร่งในเรื่องนี้ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดเลย
ของเข้าพรรษาเออ ค่ะ วันที่หนึ่งก็นอกจากจะร่วมกันทำบุญตักบาตรแล้วนะคะ ทำบุญตักบาตรนี่อาจจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งที่พระสงฆ์องค์พระเจ้าสามารถเก็บไว้เพื่อที่จะฉันในช่วงเวลาต่อไปในระยะเวลานานก็ได้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เตรียมอาหารส่วนหนึ่งเพื่อถวายเป็นภัตตาหารเช้าก็ยิ่งจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เราใช้บริเวณสถานที่จัดงานก็คือที่วัดศรีสวัสดิ์ในวันที่หนึ่งตุลาคม ส่วนทางโรงเรียนน้องๆนักเรียนก็สามารถจะเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้เหมือนกัน
ได้ครับได้เพราะว่าเด็กเขาตื่นแต่เช้าครูก็มาแต่เช้าอยู่แล้วถ้าอย่างไงก็ทุกคนไปที่นั่นก็ได้ทำบุญตักบาตรแล้วท้ายสุดเราก็จะได้ร่วมรับประทานอาหารแล้วก็ชม ประวัติสักการะพระบรมสารีริกธาตุไปพร้อมๆกันด้วย
อืม ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ สำหรับสถานที่ตามอำเภอต่างๆ ก็จะอาจจะกำหนดไม่ตรงกับวันที่จังหวัดร่วมกับอำเภอเมืองและชุมชนในจังหวัดมหาสารคามจัดในวันที่หนึ่ง
ครับ
อาจจะเป็นสถานที่ที่แต่ละวัดกำหนด ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านผอ.ชูชาติก็ได้มีการประชาสัมพันธ์บางวัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะจัดกิจกรรมที่ว่านี้ได้ ในส่วนของนอกจากเราจะมาร่วมกันทำบุญตักบาตรปฏิบัติธรรม น่าจะมีกิจกรรมอะไรเป็นการส่งเสริมศีลธรรมในวโรกาสสำคัญนี้บ้างไหมคะ
ผมว่าง่ายๆท่าน ผ่านเข้ามาตั้งแต่กรกฎานะครับเข้ามาสิงหากันยาเหลือเวลาไม่ เหลืออีกนับไปสักประมาณสิบเก้าวัน
อ่า
ก็จะออกพรรษาแล้ววันนี้ท่านทวนดูว่าศีลห้าข้อ นะครับและอบายมุขต่างๆที่ท่านเข้าเคาะแว่งเกี่ยวนะครับท่านมาลดละในช่วงเข้มๆตอนท้ายก็จะเป็นการแก้ที่ตัวเองได้ดีกว่าการรณรงค์คนอื่นถ้าทุกคนรณรงค์ที่ตัวเองภาพจากตัวเล็กๆนะครับจุดเล็กๆก็จะขยายออกไปวงใหญ่เองเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้สองเดือนผ่านไปเรามาเริ่มต้น
ค่ะ
ใหม่ในช่วงท้ายที่เหลือประมาณสักสิบเก้าวันนี้ก็น่าที่จะเป็นมงคลแก่ตัวเองในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธแล้วก็ถือโอกาสช่วงนี้แหละน้อมถวาย เป็นพุทธบูชาสมเด็จพระสังฆราชไปในตัวด้วย
ค่ะ
ครับ
ในฐานะที่ท่านผอ.สุชาตินะคะอยู่กลุ่มส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรมนอกจากกิจกรรมในวโรกาสสำคัญที่เราได้กำหนดจัดขึ้นซึ่งก็จะมีวโรกาสที่จัดขึ้นทุกปีอยู่แล้วในเวลาปกติเราจัดกิจกรรมอะไรในกลุ่มของเราบ้างคะ
อ๋อเราจัดในเรื่องของงานหลักศาสนาที่สำคัญนะครับเพราะว่าวันสำคัญทางศาสนาเราก็ดำเนินการเชิญชวนชาวพุทธไปร่วมทำและนอกเหนือจากนั้นทางกรมการศาสนาหรือกระทรวงวัฒนธรรมหรือสำนักงานวัฒนธรรมมีหน้าที่ดูแลศาสนาที่ทางการให้การรับรองอยู่ห้าศาสนามีพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกฮินดูนะครับห้าศาสนาเพราะฉะนั้นในเรื่องของสถาบันที่เกี่ยวข้องกับทางสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเช่นวันพระราชสมภพของ
อืม
พระบรมโอรสาธิราชเราก็เชิญชวนห้าศาสนานี่ให้ทำกิจกรรมตรงนี้ไปพร้อมๆด้วย
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเชิงพุทธก็ให้พุทธทำแต่ว่าถ้าเป็นสถาบันอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาก็จะขอความร่วมมือสี่ศาสนาที่เหลือให้ท่านดำเนินการไปด้วยแล้วส่วนหนึ่งที่เราดำเนินการก็คือเรื่องเด็กและเยาวชนเราก็ ให้เขาเข้าใจในเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็เรื่องของประเพณีต่างๆก็อยากจะขอเชิญชวนทางโรงเรียนทางศึกษาหรือผู้ปกครองได้ได้เข้าไปร่วมในงานที่เป็นประเพณีให้เขาได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตจริงๆในสถานที่จริงแล้วก็จะเกิดเป็นการบูรณาการให้เขารู้จักทำบุญแล้วก็สุดท้ายเขาก็จะใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาโตขึ้นมาก็จะเป็นคนดีมีคุณธรรมด้วยครับ
ค่ะมองว่าวัฒนธรรมไทยทุกวันนี้กับเรื่องของ สังคมทางด้านของตะวันตกแล้วก็เรื่องของชุมชนออนไลน์มันน่าจะบูรณาการเป็นสิ่งที่ดีงามร่วมกันได้ไหมเพราะทุกวันนี้มันมันเริ่มจะขัดแย้งกันแล้ว
ผม มันจะเริ่มคือในเรื่องของตะวันตกที่ไหลบ่าเข้ามาเข้ามาด้วย ด้วยทุน พอเข้ามาด้วยทุนเกมที่เขาจะคิดเขาไม่ใช่จุดอยู่เขานั่งคิดนั่งฝันแล้ว จินตนาการเกมขึ้นมาไม่ใช่เขาเกิดจากการว่าจ้างคนที่มีความเชี่ยวชาญโดยตรงเข้ามาเพราะนั้นมันเป็นธุรกิจที่เขาจะทำเกมที่ให้เด็กติดใจแล้วได้เงินเป็นผลกำไรขึ้นมาแต่ว่าฐานของสังคมเราถ้าไม่เอาหลักศาสนาซึ่งเรามีดีอยู่แล้วขยับขึ้นมาโดยวัดก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีต้องปรับกลยุทธ์ในเรื่องของการ
อืม
สอนเขาให้เท่าทันเขา แล้วเขาสามารถที่จะเกิดภูมิคุ้มกันเลือกได้นะครับ ออย่างเมื่อวานนี้มีนักศึกษาทำมัลติมีเดียเรื่องของประเพณีอีสานมาให้ที่ที่สำนักงานได้ได้ช่วย
ค่ะ เผยแพร่
ดูนะครับช่วยดูว่ามันเหมาะสมไหมผมก็เลย เสนอเข้าไปว่านี่ทำได้ดีมากเลยแต่ว่าเราไปปรับนิดนึงให้มันเป็นอีสานอีสานลองดู
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในในส่วนที่ผู้ใหญ่ควรที่จะจัดเวทีในเรื่องของคุณงามความดีให้เขาได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับ แล้วก็ชี้ให้เขาเห็นว่ามันผิดถูกอย่างไรแต่ถ้าเราไปดุไปด่าไปว่ามันก็จะทำให้เขายิ่งหนียิ่งไป
ค่ะอาจจะเป็นสิ่งที่สามารถบูรณาการร่วมกันได้นะคะในภาวะปัจจุบันที่เรากำลังจะมองว่าเรื่องของศาสนาเนี่ยมันมีทั้งสิ่งที่มีผู้ทำลายให้ศาสนาเสื่อมเสียไปอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองกลับมามองกันใหม่แล้วนะคะว่าศาสนามันสามารถที่จะสร้างสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้ส่วนที่มันเสื่อมเสียไปอาจจะด้วยการกระทำของบุคคลที่หลงผิด มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ต้องกลับมาทบทวนกันอีกทีนะคะแต่ว่าในส่วนที่สำคัญก็คือการส่งเสริมการบวรพระพุทธศาสนาตลอดจนการบวรวัฒนธรรมบูรณาการการทำงานร่วมกันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมด้วยเหมือนอย่างที่เราจะได้ร่วมกันจัดงานในวโรกาสอันสำคัญหนึ่งร้อยพระชนษาของสมเด็จพระสังฆราชนะคะคาดว่าในตลอดสิ้นปีเราควรจะมีกิจกรรมอะไรมาสนับสนุนนอกจากกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมอย่างวันที่หนึ่งนี้
ในเรื่องของการเผยแพร่คำสอนส่วนหนึ่งที่สมเด็จพระสังฆราชท่านเชี่ยวชาญในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะครับท่านเป็น
อืม
เป็นประมุขของธรรมยุตนะครับเพราะนั้นท่านสิ่งที่ ท่านเชี่ยวชาญโดยตรงเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาจิตใจ
อ๋อ
นะครับเป็นหลักของการปฏิบัติธรรมเพราะนั้นในส่วนของการเผยแพร่คุณงามความดีผ่านกิจกรรมของทางโรงเรียนเช่นการประกวดเรียงความหรือว่าการ
ค่ะ
สนทนาธรรมหรือว่าการบรรยายธรรมในเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เด็กและเยาวชนเขาสามารถที่จะ ร่วมในเรื่องการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับผู้ใหญ่ได้ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านไปนี้นะครับทางสำนักงานได้จัด ทดสอบ ความรู้เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมถามดูว่าเบญจศีลเบญจธรรมมีอะไรบ้างถามเรื่องพระประวัติของสมเด็จพระสังฆราชบ้าง
ถามเด็กใช่ไหมคะไม่ลองถามผู้ใหญ่ดูด้วย
ครับ ว่าว่าว่ามีความรู้ขนาดไหนเมื่อเมื่อปีที่แล้วเราจัดนี่คะแนนเต็มร้อยได้แค่สูงสุดแค่เจ็ดสิบ
อืม
ปีนี้ก็สูงสุดก็น่าที่จะประมาณนะครับดูข้อมูลแล้วประมาณแปดสิบแต่มีเด็กทั่วทั้งจังหวัดเข้าไปสอบอยู่ที่สามร้อยคน นะครับนี่เป็นปีครั้งที่สอง
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่เราวัดคุณธรรมของเด็กในเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจความจำว่าเขามีมากน้อยแค่ไหนแต่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้ลองวัดว่าผู้ใหญ่ของเราเข้าใจเรื่องของศาสนาเราแค่ไหนแต่เรื่องของศิลปวัฒนธรรมที่ลองเอาแก่น ไป สอบถามโดยเชิงของปริศนาธรรม ผู้ใหญ่ก็ลืม
อืม
แปลไม่ออก นะครับว่ากลกลลวงหรือว่ายุทธวิธีที่โบราณบอกไว้คือคนอีสานเขาจะไม่บอกอะไรตรงๆให้บอกแล้วต้องไปคิดก่อนแล้วก็ค่อยมาถามแล้วค่อยรู้จักก็ทำให้ทำให้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตอนนี้หลายคนลืมในเรื่องเหล่านี้ไป
นี่แหละค่ะที่เราจะต้องมาย้อนกลับมาทบทวนกันใหม่อย่างน้อยๆการได้ร่วมกันในกิจกรรมอันสำคัญทางพระพุทธศาสนาถือได้ว่ามีโอกาสเข้ามาทบทวนแล้วนะคะสุดท้ายให้ท่านผอ.ได้เชิญชวนในการร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยพระชนษาของสมเด็จพระสังฆราชของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนี้ทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งจังหวัดจัดกิจกรรมที่สำคัญอย่างที่เรียนในเบื้องต้นนะครับทั่วทุกอำเภอและก็ในส่วนของจังหวัดของเราวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปที่วัดศรีสวัสดิ์นะครับร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ขอพรจากพระบรมสารีริกธาตุศึกษาพระประวัติของพระบรม สังสมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ ร่วม บูชาในเรื่องของเข็มที่ระลึกนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปร่วมโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ค่ะส่วนการประดับธงตราสัญลักษณ์ของสมเด็จพระสังฆราชหนึ่งร้อยพระชนษาก็สามารถประดับได้ทั้งที่บ้านวัดวาอารามสถานที่ราชการตลอดถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะวันนี้เวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามหมดเวลาค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังกลับมาติดตามรายการนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ท่านผู้อำนวยการชูชาติราชจันทร์และดิฉันชนกพรโพธิสารลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วยซึ้งหรือไทย หลงรักใครสารคามงามตรึงอุรา